สตรอเบอรี่เมลอนปังกรอบนุ่มหอมหวานอร่อยเลยใช่ไหม เอ๊ะ คงหิวมากกันสินะ
ก็ไม่ได้กินอะไรเลย ตั้งแต่คืนของเมื่อวานแล้วนี่นะ
เฮ้ เรื่องแบบนั้นน่ะมันเป็นเรื่องใหญ่มากเลยนะ
ให้ฉันกำลังหาของอะไรนิดหน่อยนะ
หาของเหรอ
ขอบใจที่เลี้ยงนะ
กินอิ่มแล้วเหรอ
เออ
งั้นแปลว่าใช้เวทมนต์ได้แล้วใช่ไหม
เออ
งั้นฉันขอขี่ไม้กวาดด้วยคนได้ไหม
ไม่ได้มันขี่ได้แค่คนเดียวนะ
เอ๊ะงั้นหรอกเหรอ
เอ๊ะ แค่ครั้งเดียวนะ
เอ๊ะ
แทนคำขอบคุณที่เลี้ยงขนมฉันจะใช้เวทอะไรให้ดูสักอย่างครั้งหนึ่งก็แล้วกันนะ อ้าวงั้นลองคุยกับแมวดูเป็นไง
แหลมเลย
เอ๊ะ
อันนี้ไม่กายสิทธิ์เหรอ
ใช่สิ
อ้าวน่ารักเนอะ
เคียวอัพดับะ
ไอ้นั่นที่พูดออกมาน่ะคือคาถาใช่เปล่า
มันเป็นมนต์คาถานะ นี่เธอทำฉันเสียสมาธินะช่วยอยู่เงียบๆหน่อยได้ไหม
อ๋อขออภัยเจ้าค่ะ
เฮ้ย เคียวอัพเดบะปะ เจ้าแมวเอ๋ยจงพูดออกมา
ว้าวเจ๋งจริงๆเลยแต่ว่าแบบนี้ก็คุยกันไม่ได้สิ
ครั้งครั้งครั้งนี้แหละของจริงยะเคียวอัพเดบะปะ เปรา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 
ก็พูดเปราด้วยแต่ว่าเขาพูดอะไรไม่เห็นรู้เรื่องเลยนะ
เอ๊ะ นี่มันก็แบบเปราเปราเป เฮ้ยโถ่เอ้ย
โอ้ใช่เธอช่วยเสกให้ฉันคุยกับโมฟุรุนได้หรือเปล่า
โมฟุรุนเหรอ
ก็เด็กคนนี้ไง
เอ๊ะจะนำตุ๊กตาพูดไม่ได้หรอกนะ
โอ้ งั้นเหรอเสียดายจังไม่ได้เหรอเนี่ย
อ๋อ อ๋อ
คุณยายให้ฉันมาตอนที่ฉันเพิ่งเกิดน่ะ จากนั้นก็อยู่ด้วยกันมาตลอดเหมือนพี่น้องเลย <laughs> สมมุติว่าถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะลองคุยกับเขาดูสักครั้งจังเลยอะนะ แต่ว่านะ ถ้าตอนนั้นฉันไม่รู้ตัวว่าทำมาฟุรุนตกลงไปล่ะก็ ฉันคง เพราะงั้นนะ ขอบคุณ ขอบคุณจริงๆเลยนะคะคุณสาวน้อยเวทมนต์
อ๋อ ลิโกะ ชื่อของฉันน่ะลิโกะไง
ฉันฉันฉันชื่อ Asahina mirai
ฉันน่ะดูชื่อของเธอตั้งแต่เมื่อกี้แล้วนะ
โอ้ นั่นน่ะสินะ
งั้นฉันต้องไปแล้วล่ะ
นั่นสินะเธอมีของต้องหานี่นะ งั้นเราจะเริ่มหาจากตรงไหนดี
เออก็เริ่มจากไอ้เดี๋ยวสิ
ก็หาสองดีกว่าหนึ่งใช่ไหมล่ะ แล้วก็ฉันก็อยากรู้ว่าทำไมเจ้านี่มันถึงเปล่งแสงออกมาด้วยนะ นะ